วันนี้เรามีชุดครัวมาแนะนำให้รู้จักกันนะคะ เป็นชุดครัวสแตนเลสนะคะยี่ห้อ Hooth จริงๆ ครัวพวกนี้นะคะส่วนใหญ่จะเป็นครัว built-in นะคะ ก็เป็น option สำหรับคนที่อยากได้ครัวสแตนเลสนะคะ แน่นอนสแตนเลสเนี่ยก็ กันน้ำ 100% ครัวสแตนเลสเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใช้ในพวกร้านอาหาร หรือโรงแรมอะไรพวกนี้นะคะหนึ่งเพราะว่ามีความคงทนแข็งแรงไม่ต้องกลัวเลยนะคะ เรื่องปลวกเรื่องน้ำนี่ไม่เป็นปัญหาแน่นอนแล้วก็อายุการใช้งานหรือว่าการดูแลรักษาเนี่ยจะง่ายกว่าครัวพวก built-in ที่ทำจากไม้หรือว่า MDF เยอะนะคะเรามาดูกันนะคะข้างในว่ามีอะไรบ้าง นะคะก็จะพูดถึงคุณสมบัติของครัวสเตนเลสยี่ห้อนี้นะคะของยี่ห้อ Hooth ขอข้ามไปแล้วกัน อันนึงแน่นอนนะคะอันขอไฮไลท์หน่อยก็คือว่าความง่ายในการทำความสะอาดนะคะคงทนถาวรเรียกว่า 2 อันนี้นะคะเหมาะมากสำหรับครัวหนักๆ อย่างที่บอกนะคะครัวที่เป็นครัว commercial ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะใช้ครัวสแตนเลสกันทั้งนั้นนะคะลองเข้าไปดูไม่ว่าจะตามโรงแรมร้านอาหารหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะแต่ว่าถ้าสำหรับบ้านเนี่ยถามว่าชอบไหมก็ดีนะคะโดยเฉพาะบ้านที่เรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรเอ่ยใช้งานครัวค่อนข้างจะหนักหรือว่ามีการตกแต่งที่เรียกว่าเป็นแนวเขาเรียกว่าอะไรเอ่ยแนว industrial นะคะจะออกผู้ชายขึงขึงนิดขึงขังนิดๆนะคะก็ค่อนข้างจะเหมาะกับตัวครัวสแตนเลสเลยนะคะ option ของมันเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะก็จะมีชุด ครัวหน้าบานนะคะก็คือตัวหน้าบานนะคะตัวครัวปูนหน้าบานสแตนเลสนะคะทั่วทีเนี่ยนะคะชุดครัวปูนหน้าบานสแตนเลสนะคะเนี่ย